สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะจัดดอกไม้แบบทรงเข้ามุมฉากกันนะคะก็ตัดโฟมอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะก็ตัดเป็น2ท่อนเนาะแล้วแอมก็จะตัดปลายของโฟมเป็นเฉียงๆเพื่อให้เราจัดดอกไม้ง่ายขึ้นเสร็จแล้วนะคะแอมก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะเสียบ โฟม2ชิ้นให้ประกบติดกันนะคะยึดติดกันแค่นั้นเองนะคะแล้วเราก็เริ่มปักดอกไม้ได้เลยเนาะ ถ้าถามว่าทำไมแอมไม่ตัดโฟมเป็น รูปเข้ามุมเลยนะคะเพราะว่าเซตนี้นะแอมจัดให้ลูกค้านะคะและแอมก็ต้องใส่กล่องส่งให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นการที่แอมจะตัดทำมุมเนี่ยมันขนส่งค่อนข้างยากนะคะก็คือจะหากล่องลำบากเนาะก็เลยต้องใช้วิธีนี้เวลาเราส่งแล้วก็ถอดไม้เสียบลูกชิ้นนะคะออกแล้วเราก็จะได้ดอกไม้ส่งเข้ามุมเป็น2ชิ้นส่วนนะคะเวลาลูกค้าเอาไปเขาก็สามารถประกอบเข้ามุมนะคะแล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะยึดติดไว้เหมือนที่แอมทำในต้นคลิปนะคะสำหรับดอกไม้วันนี้นะคะลูกค้าขอมาเป็นโทนสีฟ้านะคะแล้วก็ทองนะคะแต่แอม เพิ่มสีครีมเข้าไปก็คือสีครีมอ่อนๆกับสีโอโรสอ่อนๆนะคะให้กับลูกค้าเนาะเพราะว่ามันจะได้เข้ากับสีทองนะคะ ก็เวลาสีฟ้าที่แอมไล่สีนะคะก็จะมีสีฟ้าเข้มบ้างนะคะสีฟ้าอ่อนแล้วก็เป็นสีฟ้าออกพาสเทลนะคะเพื่อให้เข้ากับโทนสีทองที่เราจะใช้ปักนะคะแล้วก็สำหรับสีทองนะคะแอมก็จะใช้เป็นใบยูคาแล้วก็ใบหมากนะคะก็ที่เพื่อนๆเห็นนะคะแอมจะใช้ใบหมากนะคะต่อด้านปลายมุมบนนะคะอันนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็น ปลายมันยื่นออกมาแล้วก็เป็นทรงเข้ามุมเพราะว่า เวลาที่แอมตัดโฟมอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนแรกนะคะแอมจะทำมุมเฉียงเฉียงเพื่ออะไรเพื่อให้เราสามารถนะคะจัดดอกไม้ได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือตรงมุมแหลมๆที่เฉียงๆขึ้นไปเนี่ยเราจะทำเป็นยอดพุ่งออกมาให้เขาได้มุมที่สวยงามนะคะแต่ถ้าเราแบบตัดโฟมทื่อๆนั้นเวลาเราจัดดอกไม้ก็จะค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าบางทีเนาะเรารีบนะคะหรือว่า เราอาจจะไม่ชำนาญในการจัดอย่างเงี้ยดอกไม้เราก็จะออกมาแบบทื่อๆตรงๆนะคะแต่ที่แอมตัดโฟมเฉียงนะก็จะช่วยได้เยอะเลยเวลาที่เราปักดอกไม้เราก็จะ ปักตามทรงนะคะทรงที่เราตัดโฟมไว้นะคะก็จะช่วยเราได้เยอะแล้วก็จะทำให้ทรงเข้ามุมของเรานะคะออกมาสวยนะคะเทคนิคการปักก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะแอมจะลงดอกหลักเป็นดอกใหญ่นะคะแล้วก็ใช้ดอกอื่นนะคะดอกเล็กบ้างกลางบ้างนะคะในการแซมลงไปนะคะเพื่อให้ปิดช่องว่างช่องโหว่ให้เต็มนะคะแต่อันดับแรกนะคะเราก็ต้อง วางให้ได้ทรงก่อนนะคะที่เหลือเราก็ต้องแต่งเติมเข้าไปตรงไหนมีช่องว่างก็เพิ่มเติมดอกไม้เข้าไปนะคะอันนี้แอมจะใช้เป็นดอกแซมสีน้ำเงินนะคะเพิ่มเข้ามานะคะเพื่อให้ดอกไม้ที่เราจัดนะคะไม่จืดชืดเกินไปเนาะออกมาจะได้ดูมีจุดเด่นนะคะแล้วก็สวยงามนั่นเองนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ ชุดดอกไม้ทรงเข้ามุมของเราเป็นไงคะสวยงามไหมคะก็สำหรับคลิปนี้แอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ